พระไตรปิฎกควรเชื่อถือได้มากน้อยแค่ไหนกี่เปอร์เซ็นต์อย่างไร ตามที่ได้ศึกษามา มีข้อความที่ปรากฏใน มหาปรินิพพานสูตรก่อนที่พระองค์จะปรินิพพาน ได้ตรัสกับพระอานนท์ว่า ดูก่อนอานนท์ บางทีพวกเธออาจจะมีความคิดอย่างนี้ว่า ปาพจน์มีศาสดาล่วงไปแล้ว ศาสดาของพวกเราไม่มี ดูก่อนอานนท์ข้อนั้นเธออย่าพึงเห็นอย่างนั้น ธรรมและวินัยอันใดที่เรา แสดงแล้วบัญญัติแล้วแก่เธอทั้งหลาย ธรรมและวินัยอันนั้นจักเป็นศาสดาของเธอทั้งหลายด้วยการล่วงไปแห่งเรา และท่านอธิบายในอรรถกถา คำว่าอตีตสัตตุกังปาวจนังปาพจน์ในที่นั้นได้แก่พระไตรปิฎก พระไตรปิฎกกล่าวคือวินัยปิฎก พระสุตตันตปิฎกพระอภิธรรมปิฎกทั้งสิ้นจักทำกิจของพระศาสดาโดยการล่วงไปแห่งเราบางครั้ง เราอาจจะคิดหรือเราอาจจะตัดทอนบางอย่าง โดยอาศัยปัญญาของเรา เราต้องเข้าใจว่าพระไตรปิฎกเป็นคำสอนที่มาจากสัพพัญญุตญาณ ปัญญาของเราไม่สามารถไปเทียบสัพพัญญุตญาณได้ เมื่อสัพพัญญุตญาณมีการอธิบายอะไรขึ้นมาเราจะรู้ได้ตามสมควรแก่ปัญญาของตนของตน ไม่ควรตัดไม่ควรเติมใดๆทั้งสิ้นควรศึกษาและปฏิบัติตามโดยส่วนเดียว